โอ้ครับ โอ้โห ปลา ปลา
บักอ้วนบ่ได้จักตัว จับแม่อ้วน เนี่ย จับแม่มึง มันบ่จับบักอ้วน
โอ้
จับนี่
จับเป็นไหม
บักอ้วน
เนี่ย เนี่ย โอ้โห เอ้ย
โอ้ บ่หลาย บ่หลาย
เฮ้ย เฮ้ย มี เอามือเขี่ยให้ลูก เอามือจับดิ อย่าตีน อย่าตีนเขี่ย เดี๋ยวมันจะทิ่ม นี่นะ เฮ้ย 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 เบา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 
เพีย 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 อ้วน เพีย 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 หางมันเดีย อยู่ป่าเพียตั้งหลายตัวพุ้นน่ะ เอาขึ้นแม่
นี่ได้เสียบ
เดี๋ยวเอาขึ้นเดี๋ยว
ตาฟังแล้ว
เดี๋ยวเอานี่ขึ้นอีก
นี่ครับ ดู เศรษฐกิจพอเพียงครับ โอ้โห เศรษฐกิจพอเพียงครับ นี่ฮะ
เนี่ย ยานี่นะบักเดียว โอ้ย
นี่เนี่ยมาดิ นี่ นี่
แห้งแห้ง
เออ เนี่ย หางปลานั่นน่ะ
เดี๋ยว
จะมาเลี้ยงไปยัง
แม่สองตัว สามตัว
เออ
ไหน
จับเอาน่ะ
จะเลี้ยงกำซ้ายกำขวาไปหมดเดียวก็ได้
มันบ่ได้
ไม่แล้ว ไอ้กระเทียม
เฮ้ย เฮ้ย มันคือจับปลาดุกเป็นวะ หมอนี่จับปลาดุกเป็นเว้ย มันว่าปากบ่
เนี่ย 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 มันจับหัว
โอ้ ไอ้ตัว
นี่ นี่ หัวมันน่ะ
ตัวใส่คาถาสิ
ค่อยๆ จับ คุบเร็วๆ
เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
เฮ้ย
เออ ละ ละมองหัวกูละ
เฮ้ย เฮ้ย เบาๆ ดิอ้วน ไอ้อ้วนไม่เห็นจับได้สักตัวไอ้อ้วนน่ะ
เนี่ย เนี่ย หางมันเถื่อน
อ้วนจะเตะนะ ฮะ ฮะ อะไรนะ ยังก็ ยังก็ ฮะ
พูดอะ
บอกไม่ด้วยยังก็
มันก็หำ
มันก็
เนี่ย เอาขึ้นเฟี้ยง เอาขึ้นเรียก เอาขึ้นเรียก
เออ
โอ้ย บัก
บักนอน
โอ้ย ปลาดุกอยู่ใน
โอ้ย กูบอกจะอ้วนหลายมึงอะ อ้วนหลายเห็นบ่
พี่ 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 พี่
พี่ พี่มึงก็จับมาตี
จับเอาตัว
เออ มึงเห็น โอ้ย ตาย
บักใหญ่เลย
โอ้ เบลอเลยหมอนี่ มันเว้ย เอ้า ถมมันเหียง เอาคืนได้ไหมอ้วน
ได้
มึงถมมันเหียงกี่เนี่ย
ได้แล้วตาเชียม
เออ
เดี๋ยวหายก่อน
จับยังปักมือ
อย่าไปจับ นี่ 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 บักอ้วน บักอ้วนถมไว้เนี่ย
เอาขึ้นมาอีก ปากออกก่อน
เออ หาด้วยนะ
เดี๋ยวกูเตะขึ้นมึงจับ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย ไปเตะอะไรเนี่ย กดไป
ได้ไหม ได้ไหม
นี่ดิ นี่ดิ
ขอสวิง
ได้ไหม
สวิงใส่งานอยู่อะ
โอ้ย กูมักกระทรงผมนี่นะ
กะละมังกูนะ
อุ๊ย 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 อุ๊ย
ไม่ได้อยู่อะไม่เฉย
นี่ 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 ตัวนึงอะ นี่ นี่ นี่
ของว่าสวิงแป๊บ
จับดีๆ เอาจับตรงนั้น เพีย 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 มาเพีย เพีย เอามือจับตรงเล็กเนี่ย เอามือจับตรงเล็ก
เตะมัน
เฮ้ย อย่าเตะ เตะ มันโดน
เนี่ย เฟียง เอามือจับ จับตรงเล็กตัดเนี่ย
ผมกินแล้ว
เอามือจับตรงเล็ก
กินแล้วย่างมาเนี่ย
ได้ไหมพิมพ์
อ้วน จับเลยอ้วน กูไม่เคยเห็นนะ เขาเอาไอ้เท้าไอ้จับปลาสักทีอ่ะ
ถือจับพร้อมเนี่ยนะ ไม่นะ
เขาเอามือจับนี่ เนี่ย เหมือนไอ้เนี่ย
เอามือวิด
เฮ้ย เฮ้ย อ้วน อ้วน บักนี่มันชื่อว่าอย่างไร ไอ้ทรงผม ฮะ
บักเบียร์
อันนี้มึงตัดผม มึงตัดผมทรงคือยังมันเนี่ย มันสิได้จับปลาเก่งเด้อ
เรื่องมันสิบ่
ได้พอดู
เพื่อพิมพ์
โอ้ มันจับเอา จับเอาอยู่ บักอ้วนมีเตะว่ะ จับไหมลูก จับไหม อย่าตีนเคี้ยวมันจะปักตีนนี่บ่ให้
บ่ปาก
ฮะ
บ่ปากตีนเนาะ
ปลามันหนาวเนาะ
นั่นน่ะ อยู่หม่องกะละมัง
มึงเนี่ยจับ จับ
นี่ นี่ อ้วน อ้วน นี่ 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 ผิวปากก่อน ผิวปาก ผิวปากมันอยู่
จับได้จี
ผิวปากมันงอมก็จับเอา จับเบาๆ ได้ เตะอีกแล้ว เตะอีกแล้ว เอา เตะให้ยัง
เตะอีกแล้ว มันเหยียบยังมันบักนน
มันเหยียบบักนน นนมันเหยียบขา
นู่นน่ะ บ่เบิ่งปลาบ่เลยเทียบ
มึงบอกว่าเสียกบ่พาไปหาหมอด้วย
เอาคืนนะ นั่นน่ะ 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 ตัวนึงอ่ะเนี่ย เนี่ย เนี่ย
โอ้ย อ้วนมึงเตะอ่ะ
อ้วนมึงเตะละ
นี่เด้ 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 โอ้ โอ้
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ใส่ ใส่ ใส่
โอ้ ได้แล้ว
นั่นแหละ
แม่คุยเตะเขา
เอาอ้วน โอ้ย หาปลาเลย เตะปลาเอาได้ไหม
โอ้ย
เนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวอีกอ่ะ
มึงเห็น
นั่นน่ะเบียร์
เบียร์
นี่ นี่ นี่
เบิ่งบักเบียร์ได้ไหม เบิ่งบักเบียร์ได้ไหม
ได้แล้ว
เนี่ย
เออ
อีกตัวนึง
เบียร์ เบียร์ เบิ่งพี่เบียร์ อ้วน
นี่ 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 ตัวนึงอ่ะ นี่ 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 อ้วน จับไปว่านั่น นั่น นั่น นี่เตะขึ้นมาทางนี้นะ
น้องมือของแท้ มีก่อนบักหอยมานำเนี่ย พูดอ่ะ ตัวนึงอ่ะ
นี่ นี่ นี่
นี่ก็ ตูด
ตัด ตัด เอาจับเหล็กเนี่ย กูด่ามันทางดินน่ะ เอาจับขึ้นตัว นั่นน่ะ
เฮ้ย เห็นแล้ว เห็นแล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว หนีเด้ หนีเด้ หนีเด้
จับเอาพุ่นน่ะ ซ้อนกันอยู่พุ่นน่ะ เอาขึ้นแม่นอ้วน เอานี่ขึ้น เอาไปใส่
เรื่องมันกินก้อนมันก็
เฮ้ย อะไรมันเอานี่กัน
มันนี่คำก่อน ไว้ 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 พ่อจับเอา
เอานี่คือ
ยัง
พวกนี้ไปมาแล้ว มันแล่นไปแล้วนะ เออ เอาขึ้น
นี่ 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 นี่
นั่นล่ะ มันตีก้นอยู่พี่ละ
เอ้ย
จับปลา
อ้วนมึงจับได้ปะเนี่ย
ขนาดปิ๊บตัวนึงเห็นว่าหนูหมกขา นั่นน่ะ เลียอยู่หมกตัวนั่นน่ะ
เนี่ยบักนนท์บอกว่าจับแบบใด
คนอยู่ใต้น่ะ
มันน่ะเห็นว่าปิ๊บใต้รถ รถอยู่พุ่นอ่ะ
ได้แล้ว
นี่ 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 ฟิล์มหัวมันน่ะ นี่ นี่ จับหัวมัน
โอ้ย
นั่นละ
ได้อีกแล้ว
นั่นน่ะ ตัวนึงอ่ะ
มันปากบ่เนี่ย
ค่อยๆ จับ
มันบ่ปากหรอก เออ กำปั้นตีมันเลย บักนนท์มันบ่ใจว่ะ
ได้อีกแล้ว
เออ ไปเลย
มันคือบ่ใจ
โอ้โห โคตรหลาย
เอานี่ขึ้นเนี่ย ที่นี่อยู่ไหนเนี่ย
ได้โคตรหลาย
เออ
นนท์
จับขึ้นดีๆ ว่านเอาขึ้นที่นั่น เอา
ข้าวคือบ่ใจ
เอาทงๆ ขึ้นก่อนแม่
นอนเลยนอน
เฮ้ย มันคือฮ้องแอ้เมื่อกี้เนี่ย มึงเป็นหยัง ฮะ
ได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว
มึงเป็นหยังคือฮ้องแอ้
เครื่องขึ้นก้อนอ้วน
ได้ไป
บักน้องจับได้กี่ตัว ศูนย์ จับได้กี่ตัว
แกเฟียสนั่นน่ะเนี่ยมันขาตาเทียมนี่ นี่ นี่ นี่
เห็นแล้ว
เออ
นอนโอ้
ได้แล้ว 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 บักนอน
ลงไหม
นอน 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 นอน
นั่นน่ะ เอาบักอ้วนจะไปเหยียบนะอ้วน
เออ เดี๋ยว เดี๋ยวก็ปักขา
ปลาจะไปเหยียบปลา
เออ จะไปเหยียบปักนะอ้วนนะ
ปักนะ สิบอกให้
ปาด
หาอีกแล้วมันก็ มา ว่ามันเหงาอ่ะ นั่น นั่น
โอ้ย ได้อีกแล้ว ได้อีกแล้ว เออ นั่น สองตัว
ค้น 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 เอามือจกเข้าไป เอามือจกเข้าไป
เขาบ่ปัก
เนาะ
ฮะ
คนหัวเขาบ่ปักดอกมัน
นั่นละ
เลี้ยง คันเลี้ยงในบ่อดินมันบ่เหม็น
นอนจับได้อยู่อะ จับแห้ง
แม่นบ่ล่ะนน
เออ ไป
ใส่ โอ้ ขวัญเอ้ย ขวัญเอ้ย มาเด้อ ไหน โอ้ นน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 น ถ่ายรูปก่อน
ขึ้นวัน เอาจะเคลียร์ลงไปไหมล่ะ
เรียกพรส่งไปให้แม่นเบิ่ง
ไหน เอ้ย
จับขึ้นมาแล้วเออ
เดี๋ยว เดี๋ยว โยนขึ้นเด้อ โยนขึ้นเด้อ ไหน ไหน ยกขึ้นดิ ยกขึ้นดิ
หมอมาแม่นติ เออ ไป ไปเตะ ไปเตะ อย่าเหยียบลงไปแม่เบียร์ จับ